สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับตั้มวิสารออโต้คาร์ นะครับวันนี้ก็มีเคสหนึ่งนะครับก็อยากมา นำเสนอนะครับก็คือทางพี่เขาก็เป็นรถคันแรกเนาะก็ใครมีความกังวลอยู่แต่วันนี้ก็ เขาเข้ามาที่เต็นท์เพื่อมารับรถกลับบ้านเป็น วีโก้ Smart Cab ปี หนึ่งห้าสีขาวนะครับผมเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของทางลูกค้ากันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ทางพี่พิสุหรือพี่กล้วยเนาะ พูดความรู้สึกหน่อยครับว่าวันนี้แล้วมารับรถรู้สึกยังไงบ้างกับเต็นท์วิสารออโต้คาร์ครับพี่เชิญเลยครับพี่
ดีใจค่ะ ดีใจมากๆ เพราะว่าเป็นรถคันแรกในชีวิตอะค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้เลย แต่ก็ได้ค่ะ ดีใจค่ะ
ยังมีอาการตื่นเต้นนิดนึงนะครับก็พูดได้ง่ายว่าเรายื่นเรื่องไฟแนนซ์เข้าไปเมื่อวาน
ค่ะ ค่ะ
ช่วงเช้าเนาะก็คือวันที่ยี่สิบสี่ช่วงเช้าแล้วก็จะมีการตรวจไฟแนนซ์ก็คือใช้เวลาในการอนุมัติสินเชื่อก็คือ
ค่ะ ค่ะ ช่วงบ่ายก็รู้แล้วค่ะ
ช่วงบ่ายเขารู้นะครับ
<laughs> รู้ผล
อีกวันก็คือวันนี้นะครับก็คือมารับรถกลับกลับบ้านไปในส่วนตรงนี้เองนะครับมันยุ่งยากไหมในการทำเรื่องไฟแนนซ์อะไรประมาณนี้ครับพี่
ไม่ค่ะ ไม่ยุ่งยากค่ะ
ไม่ยุ่งยากเนาะ
ลองเข้ามาปรึกษาดูนะคะ ถ้าใครต้องการอยากจะได้รถสักคัน เซลล์ให้คำปรึกษาดี แล้วก็ take care ดี ให้การบริการก็ดีค่ะ ชอบค่ะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วอยากถามครับอยากถามความรู้สึกเจ้าของคนหนึ่งก่อนก็คือพี่กล้วยเนาะสามีกับพี่สุอ่ะพี่กล้วยพูดนิดนึงครับพี่
ดีใจครับ
อ่า
รถคันแรกเลยครับ
<laughs>
ไม่นึกว่าจะได้เลยครับ
ครับผม
แต่แต่ก็ได้เนาะ
ก็ชีวิตมันยากนะครับแต่ก็ได้
<laughs>
เซลล์บริการดีมากครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม